ห้าสี่สามสองไปจ้ะ
วันนี้คือเบามากยังไงคะร่าง
ยังไงครับพี่ลา
เสีย
ใหม่
ล่า
เสียโซะมากและภูมิใจกับร่างใหม่อันนี้มาก ปกติคนอื่นเขาจะไปเปลี่ยนหน้าใหม่กันใช่ไหมคะเอ่อดาราหน้าใหม่อันนี้ขอแบบเป็นดาราร่างใหม่ในยุคนี้ปีนี้
ครับอืม
จริงๆ น้ำหนักหายไปเยอะไหมคะ
ยี่สิบ
กิโล
ยี่สิบแบบว้าวมากจริงๆค่ะ คือเราไม่คิดว่ามันจะทำได้เยอะขนาดนี้คือมันเคยมีอ้วนแล้วก็พยายามลด คือพยายามลดลงมาได้เคยทำได้อยู่ที่ประมาณสิบกว่าๆประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ happy enjoy eating ก็กินเข้าไปอีกค่ะก็กลายร่างไปเติบใหญ่ไปอีกค่ะก็คิดว่าไม่น่าจะกลับมามาได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถทำได้จริงๆอ่ะกับ Level S ก็คือสามารถทำได้ก็หายไป ยี่สิบ โลจริงๆจากเอ่อหกสิบเจ็ด ตอนนี้ก็คือ สี่สิบเจ็ด เหลือ สี่สิบเจ็ด ยี่สิบ โลค่ะ
อันนี้ระยะเวลานานเท่าไหร่นะคะ
สามเดือน สาม เดือนคือเร็วมากๆ
ในระหว่างทางเรารู้สึกท้อไหมตอนแรกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ตอนแรกอะคิดว่าเขาให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ เราก็ขอบคุณที่เล็งเห็นความอ้วนของเรา แล้วก็ไอ้เราก็คิดว่า เออ เดี๋ยวเขาก็คงแบบคิดในใจนะ เขาจะต้องมีตัวนั้นตัวนี้มาช่วยเราแน่ๆเลย ไม่ค่ะทางแบรนด์มีสิ่งเดียวที่ช่วยลาล่าคือ โทรมาถามว่าล่าโอเคไหม ล่าหิวไหม ล่าอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ก็เลยงง อยากอยากให้เรากินอะไรเป็นพิเศษอะไรเงี้ย คือในขณะที่เราอะเทสอะค่ะ กินในในช่วงสามเดือนอะ มัน มันรู้สึกเหมือนอยาก แต่มันกินแล้วมันก็วางเป็นอะ กินแล้วก็วางเป็น มันรู้สึกกินได้แค่เนี้ย แล้วก็วาง กินแล้วก็วาง มันเลยแบบ เออ ความจุกจิกของเราอยู่ดีมันหายไปโดย โดยอัตโนมัติ ถามว่ายังมีแอล มีปาร์ตี้ สังสรรค์กับเพื่อนๆ ใช้ชีวิตปกติมาก แต่มันรู้สึกว่ายกขึ้นครั้งหนึ่งแล้วก็วาง มันไม่ได้ยกถี่หรือว่าเน้นเอ่อ ถ้าเป็นเราเราจะเน้นกับแก้มอะ <laughs> กับแก้มแหละไอโซเดียมน่ะตัวดีพอเขาเรียกว่าอะไรกลับไปตื่นเช้าขึ้นมาโอ้โหบวมแบบถอดแหวนไม่ได้เท้ามือหน้านี่เป็นซาลาเปาปักเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือมันรู้สึกไม่อยากกินอะไรสักอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดื่มเขาเรียกว่ามันทำให้เราดื่มน้อยลงหรือตื่นเช้าขึ้นมามันก็ไม่ได้แบบบวมขนาดนั้นเลยอย่างงี้ใช่
อ่า อย่างตอนแรกที่
เปลี่ยนไปเยอะไหม
อะไรคะ เปลี่ยนไปเยอะจากสายตาที่คนมองอ่ะที่ที่คำทักทายเนาะจากแรกๆที่ทักทายตอนช่วงที่เราหกสิบเจ็ดอ่ะลาล่าไม่เจอกันมาทำไมเธอไปกินอะไรมากินช้างมาเหรอทำไมให้ไม่เจอกันมาแล้วเราเห็นตัวเองบนเวทีแม้กระทั่งขึ้นท่าปาโลมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนเดิมเห็นตัวเองแล้วแบบรู้สึกแบบท้อใจกับตัวเองจริงๆอะค่ะท้อใจกับตัวเองแต่วันนี้แม้กระทั่งว่างานที่เราเพิ่งไปพิษโลกกลับมาไปคอนเสิร์ตกลับมาทุกคนแบบพี่ล่าเก่งจังพี่ล่าทำได้พี่ล่าหนูอยากทำได้เหมือนมันเหมือนเป็นแรงอ่าเขาเรียกว่าส่งกำลังใจให้เราไปถึงกับ อีกหลายๆคนที่เห็นคลิปเราแล้วสิ่งที่เราทำได้มันได้พลังบวกได้กำลังใจแล้วเราก็อยากจะบอกว่าณวันนี้เราทำจริงกินผลิตภัณฑ์คือ Level S จริงๆแล้วล่าก็เลยคิดสับคิดคำศัพท์ขึ้นกับตัวผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะมันต้องคิดอะไรดีวะหลายๆคนก็คิดร่างร่างเราอ่ะเปรียบเสมือนคือคิดง่ายๆจินตนาการภาพตัวเองอะค่ะเพราะคือไม่กล้าไปถ่ายรูปกับอันนี้เลยไอ้เขาเรียกว่าอะไรนางยักษ์อะที่ที่อยู่ไอ้เกาะอะไรนะนางยักษ์อะเรามีความรู้สึกเออฉันก็คล้ายๆเนาะ ก็เลยมานั่งคิดว่าแล้วแล้วถ้าสมมติว่าถ้าคนต้องมองรูปร่างคนอะขนาดพระอภัยมณีอะก็ยังมาหลงรักนางเงือกเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าอะไรเพราะเธอเป็นนางยักษ์ไงที่น่ากลัวแล้วใครจะอยากเข้าอันนี้เราไม่ได้อยากจะบูลลี่เพราะเราก็ผ่านจุดนั้นมาเพียงแค่ว่าเราอะพอมาถึงจุดนี้ได้มันสบายเนื้อสบายตัวตรงที่แบบว่าสุขภาพหัวเข่าเราดีขึ้นเพราะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ด้วยอายุปีนี้มันเข้าเลขสี่ไม่ใช่เข้าสิ <laughs> มันสี่สิบกว่าเข้าไปแล้วอย่างเงี้ยทุกคนแล้วลาล่าอยากจะดูแลสุขภาพเราก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ เกิดมาแล้วอยากจะเสียโซหุ่นแบบดีๆแล้วยิ่งไปเห็นตัวเองตอน เป็นโปงลางใส่ดอกใหญ่ๆโอ้โหมันล่อนดีท่าปลาลงมาแล้วนั่งดูตัวเองแล้วแบบบางทีนั่งร้องไห้นะแบบมันคงไม่มีโอกาสกลับไปแล้วอะกลับไปแล้วได้แต่แบบทำใจเราอยู่ของเราความอ้วนของเราก็ไม่ได้เป็นหนักหัวใครหรอกว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันคิดอย่างนี้จริงๆจนวันนี้มันทำได้แบบไม่ได้ออกกำลังกายนะคะแต่ใช้วิธีการช่วยตัวเองโดยการเดินคำว่าเดินคือเดินปกติ เช่น ไปสนามบิน เราไม่ใช้บันไดเลื่อนแต่เราใช้วิธีการเดินไอ้ที่เป็นบันไดเลื่อนลาบๆค่ะไม่เดินก็คือใช้นี้ใช้ใช้การเดินแล้วก็สองสมมติว่าเราพักอยู่ชั้นสามชั้นสี่เดินค่ะไม่ใช้ลิฟต์ คือช่วยตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้หนึ่งถ้าเราแบบพอมันผอมมันแล้วเรากลัวแล้วเราไม่มีแรงเพราะหนึ่งเราต้องใช้ชีวิตในการร้องเพลงปอดก็สำคัญอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราต้องการแข็งแรงทุกอย่างมันก็ต้องมี เนี่ยคือง่ายๆเลยคือการช่วยตัวเองคือการเดินเดินให้มากขึ้นกว่าเดิมไม่ต้องไปยิมให้เสียเวลาคือใช้วันนี้ให้คุ้มค่าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างตอนแรกที่เขาติดต่อมาตอนหกเจ็ดตอนนั้นเครียดกับตัวเองไหมคะหรือว่าแบบหนักสุดในชีวิตไหมอะไรเงี้ย
ใช่ก็ก็ทำให้แบบว่าเข้าตากรรมการกับหกสิบเจ็ด <laughs> เข้าตากรรมการที่เขาอยากจะเปลี่ยนร่างเราแต่เราอ่ะมีความรู้สึกว่ามันน่าจะได้มากสุดนะคะที่ประเมินค่าตัวเองน่าจะได้มากสุดอะ น่าจะสิบหน่อยๆประมาณเนี้ยสิบหน่อยๆใช่เราสิบหน่อยๆอาจจะแค่ประมาณ
ตอนแรก
อ่าห้าหกเดือนประมาณเนี้ยแต่นี่มันเร็วเกินคาดจริงๆคือสามเดือนมันหายไปยี่สิบโลอ่ะมันก็ท้าทายตัวเองเหมือนกันแล้วพอพอยิ่งมันทำได้อ่ะมันยิ่งแบบ ทำอีกมันอยากทำอีกทำอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆของมัน
ตอนนี้มีเป้าให้เหลือเท่าไหร่ดีคะ
พอใจหรืออะไรยังไง
ที่จริงอยากที่จริงอ่ะอยากเอาอ่าเขาเรียกว่าอะไรน้ำหนักชนชนกับอายุสี่สิบสี่ว่าจะให้เป็นของขวัญวันเกิดของตัวเองปีนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยคือวันเกิดของตัวเองอยากให้แบบน้ำตอนนี้มันสี่สิบเจ็ดแล้วก็อีกสามแต่เนี้ยเราประเมินนะคะด้วยด้วยโครงสร้างของเราคือหนึ่งร้อยห้า สิบเจ็ด พ่อกับแม่ก็บอกตอนนี้ทุกคนอะพอเถอะลูก <laughs> พอพอพอทุกคนแบบพอใส่เสื้อผ้าแล้วเป็นตอนนี้เป็นปัญหาสำหรับสไตลิสต์ ตบตีกันมากเอาเข้าแล้วเมื่อกี้ก็หมวดที่ลงมาช้าก็เอาเข้า เอาเอาชุดเข้าคือ S เอาเข้าอ่ะมันมันยี่สิบเอวมันยี่สิบสี่ไปแล้วแล้วมันลงไปหมดแต่ภูมิใจคือหน้าอกไม่ลงสะโพก สะโพกสะโพกคือ ประมาณสามสาม สามสี่เอวยี่สิบสี่หน้าอกจาก จากที่พีคสุดตอนนั้นมันน่าจะหกไอ้สามสิบหกไม่ใช่สามสิบหก สามสิบแปด มันใหญ่มากเลยนะมันจะแล้วมันก็ลงมาประมาณแบบแต่มันก็ยังโอเคอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสามสาม สามสี่ใช่ค่ะก็โอเคนะตอนนี้
จริงๆมีวิธีการทานยังไงไหมคะ
วิวิธีการทานคือ ลาล่าในช่วงเดือนแรกอาจจะเคร่งครัดกว่าชาวบ้านเขานิดนึง หลีกเลี่ยงพวกของมันของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็กลัวคนหลายๆคนเนาะพอพูดมาบอกว่าเออ จะโยโย่ไหมจะอันนั้นอันนี้ไหมเราก็เลยมาดูแลร่างกายเปลี่ยนวิธีให้ร่างกายเราอะจำอาหารมื้อปกติเช่นสิ่งที่ลาล่าหลีกเลี่ยงไม่ได้คืออาหารความแซ่บของของอีสานบ้านเราน้ำพริกมันไม่ได้มันไม่ได้จริงๆแอลกอฮอล์ไงฉันก็ต้องมีเพื่อนฉันก็ต้องปาร์ตี้อยู่ดีมันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นเราจะมีวิธียังไงอยู่กับความ enjoy กับเพื่อนๆเราให้มันเป็นปกติที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เดือนแรกนะค่อนข้างที่จะคุมคุมเป๊ะคือตัดพวกของมันของทอดออกกินเป็นเวลาแต่ทีเนี้ยพอเรากินตัวเนี้ยอย่างจริงจังเราก็เลยแบบ กินอาหารปกติเหมือนชาวบ้านเขาอะค่ะกินแอลกินของมันกินอะไรปกติเลยแต่มันกินได้นิดเดียวไงประเด็นมันมันมันกินได้นิดเดียวแล้วก็บวกการที่ดูแลตัวเองคือใช้นั่นแหละอย่างที่ลาบอกคือใช้ใช้การเดินให้เขามีความเผาผลาญ ได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอออยู่ดีๆบทมันจะลงอ่ะมันลงง่ายง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คนจะกลัวเรื่องของการแบบใจสั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ล่าตัวนี้เป็นไงบ้างคะ
เออ เอ่อพี่ลาจะบอกว่าตั้งแต่นวัตกรรมแรกนะเท่าที่จำความได้ตั้งแต่เข้ามากรุงเทพแล้วอ่าเรียนมหาลัยถ้าใครที่อยู่แถวหน้ารามจะรู้จัก หมอท่านหนึ่ง ใจดีใจดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใจดีใจดีแบบว่าเอาออกไปได้เยอะมากแบบอยู่
อันนี้คือตอนแรกใช่ไหมตอนแรกตอนแรกใช่ไหม
ใช่ตอนที่ที่ทำความรู้จักที่ say hello กันเลย
หน้าราม
งานแรกเลย grand opening งานแรกแล้วแล้วเราไปมหาลัยอยู่ท่าเนี่ย นั่งเรียนกันแบบว่าโอ้โหโลตาตั้งตาลอย
ตอนนี้คือ เบอร์เหม่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
มันเบลอแล้วแบบเหมือนเรียกอะเรียกแล้วเราอยากจะ เออจ๋าแบบหูมันได้ยินแต่มันไม่ไปอะมันจังหวะมันเหนื่อยมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเหนื่อยแล้วแล้วเห็นได้ชัดตอนแรกเราไม่รู้ว่าอาการอย่างเงี้ย คืออะไร
อืม
จับปากกาจะเรียนหนังสือ
ใจสั่นใจสั่น
จนเฮ้ยมันต้องกดไว้วะหรือว่าเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยก็มันเกิดจากอะไรยังไม่รู้ปากแห้งนั่งเรียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะนั่งเรียนอยู่แกะริมฝีปากเพราะมันแห้ง ผ่านมาหมดมาหมดแล้วจนเข้าสู่ยุค carboxy
อ่า
ก็ grand opening นั่งคิดอยู่ว่า มันนอนให้เขาอัดลมใส่ลูกโป่งเล่นทำไมวะแบบตัวพองพองพองขึ้นอาการเอาแก๊สเข้าตัวจะแบบโอ้ไม่ไหวแล้ว แล้วก็เข้าสู่โอ้นวัตกรรมต่างๆ ที่เขาบอกว่าอันนั้นดีอันนั้นน่าจะเสียเงินกับการไปไปลดความอ้วนกับสถาบันต่างๆอะหลายอยู่นะคะรวมมูลค่าไม่ได้เลยจริงๆจนจนท้อแล้วอ่ะไม่ไม่ไหวแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่กลัวคือนั่นแหละค่ะกลัวกลัวกลัวความสั่นอ่ะมันมันแบบเอ๊ะมันกดประสาทมันจะทำให้เราเป็นบ้าหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมันมันคิดไปไปเยอะเลยอ่ะจนมาเจอตัวเนี้ยเราบอกได้เลยเป็นคำถามที่ฮอตฮิตถามกันมาได้เลยพร้อมตอบหมดเลยเพราะว่า ตัวเนี้ยเท่าที่กินมาเอาให้ดูมือคือมันแบบ มันไม่มีความสั่นมันไม่มีความ หรืออะไรเงี้ยมันมีสติมันนอนหลับง่ายมันได้กินในสิ่งที่เราอยากจะกินแค่กินน้อยลงมันใช้ชีวิต
ไม่เบลอไม่หิวไม่อ้อง
ไม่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 ค่ะมันก็รู้สึกแบบสบายอย่างเงี้ยแล้วทุกคนถามว่าหลับไหมหลับไหมคือสี่ทุ่มอ่ะมันกลายเป็นเซตเป็นเวลาเก้าโมงตื่นทำงานเต็ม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 ที่เอ่อ สี่ทุ่มง่วงแล้วถ้าเกิดว่าไม่ติดไลท์อ่ะไม่ไม่ไม่ติดไลท์อะไรเงี้ยก็จะประมาณสี่ทุ่มอ่ะได้หลับแล้วอะไรเงี้ยค่ะไม่เกินเที่ยงคืนอ่ะ ก็ใช้ชีวิตปกติมากๆเลยอย่างเงี้ยแบบเหมือนเราได้กินอิ่มทุกวันทุกวันทุกมื้อของเราที่อยากจะกินแต่ก็มีตัวช่วยที่ทำให้เอามันออกไปได้ง่ายๆ
อ่ะอย่างพี่ล่าคะแต่ว่ามันก็มีดราม่าเนาะที่อย่างที่พี่ล่าทราบว่ามีคนก็หลายคนว่าบอกว่าเราไปตัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยพี่ล่าอยากชี้แจงยังไงดี
ดราม่าเนาะ ไปตัดกระเพาะมาหรือเปล่า
ชอบคำถามนี้มากเลย <laughs> เราอะอยากจะชี้แจงและให้ความรู้และสำหรับใครที่ไม่มีความรู้เนาะบางบางโซเชียลนะคะออกไปเพียงเพราะเขายิงโปรโมทหรือยิง ad เห็นตอนเนี้ย เห็นตอนนี้แล้วใช่แน่ๆว่าเขาเพิ่งไปทำตอนนี้ การตัดกระเพาะเป็นวิธีทางเลือกที่พี่ล่าไม่เคยคิดที่จะเลือกเลยพี่ล่ากลัวในตอนที่พี่ล่าไปอ่า เขาเรียกว่าตรวจสุขภาพอะค่ะ เคยถามเรื่องเขาเขาบอกว่าอ่าพี่ล่าถ้าไม่ลดน้ำหนักลงอีกอ่ะมันเข้าสู่ภาวะโรคอ้วนแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็กลัวพวกความดันในเส้นเลือดอะไรหลายๆอย่างพอเราตรวจแบบทำไงดีวะอะไรเงี้ยก็เลยถามหมอหมอถ้าการตัดกระเพาะอ่ะ มันปลอดมันมันดีจริงๆเหรอคะมันจะทำให้ผอมจริงๆเหรอคะที่คนที่เขาบอกการตัดกระเพาะคือสำหรับคนที่เป็นโรคอ้วนหมออนุมัติให้ทำและสองคนที่จะต้องตัดกระเพาะได้จะต้องมีเกณฑ์น้ำหนักที่เก้าสิบกิโลขึ้นไปแบบ up up ขึ้นไปและด้วยราคาที่ค่อนข้างจะแพงอยู่ สองการตัดกระเพาะจะทำให้อายุขัยของเราสั้นลง ทุกทุกคนต้องทำความเข้าใจว่าคนเรามีสิบนิ้วโดนตัดออกไปนิ้วหนึ่ง คนเราเหลือเก้านิ้ว มันก็ไม่สมบูรณ์แบบสำหรับร่างกายของคนเราแล้วพี่ล่าก็เลยกลัวว่า ไม่อยากตายเลยว่ะอยากอยู่อยากอยู่นานๆอยากอยู่กับลูกกับหลานนานๆสมมติถ้าเรามีเกณฑ์อายุที่แบบว่าถึงแปดสิบแต่เราไปหั่นเขาลงให้เหลือหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยเลยกลัวคำว่าตัดไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นแผลอะไรเราต้องดูแลเราต้องดูแลไปล้างคิดสภาพว่าถ้ามันต้องล้างแอลกอฮอล์หรือต้องสมานแผลทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อ่า เห็นเขาบอกต้องมีอะไรนะรอยผ่าตัดเหรอสี่จุดใช่ไหมคะใช่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
สี่จุดซึ่ง
สองกล้องครับ
อ่าพี่ล่าเป็นคนห่วงผิวมาก ค่อนข้างจะเป็นคนห่วงกลัวกลัวการเป็นแผลแผลเป็นการที่อะไรที่มันต้องผ่าตัดแล้วแล้วเราต้องดูแลตัวเองนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือตรงเนี้ยกลัวกลัวผมจะร่วงกลัวแบบ กลัวหลายอย่างเลยเลยแบบว่าก็ถ้าใครที่เห็นแล้วบอกว่าพี่ล่าไปตัดกระเพาะมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งคลิปส่งรูปส่งคลิปส่งอะไรมาเลยส่งมาเลยกล้าให้เลยล้านหนึ่ง
เออแต่แต่ก็ยังมีหลายคนแบบไม่เชื่อแบบว่า
เพราะเรายืนยันว่าเราไม่ได้ไปทำจริงๆไง
กล้าสาบานอะไรไหมหลายคนไม่เชื่อว่ากล้าสาบาน
โอ้โหนี่ฝนตกเนี่ย <laughs> ฝนตกเนี่ยเออจะให้ฉันสาบานฝนตกอยู่นะเออ
เออเขาบอกว่ากล้าไหมสาบานว่าเออไม่ตัดจริงไม่กระเพาะจริงอะไรอย่างเงี้ยพี่ล่า
ไม่ตัดจริงค่ะไม่ตัดจริงถึงได้กล้าท้าว่าเงินล้านหนึ่งไม่ได้หาง่ายๆนะถึงบอกว่าถ้าใครเห็นคลิปว่าพี่ล่าไปตัดนะส่งมาส่งมาเลยจ่ายเลยจ่ายสดด้วยเอาเงินล้านตั้งเอาไปเลยจ้ะหนึ่งล้านบาทรับไปเลย
เออ เออ อืม
อย่างของสวยงี้มีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบยังคะ
จริงๆ
มีไหมจ๊ะ
อุ้ย มันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งธัญญาไปเมาอะไรบ้าง <laughs> เมาบอกว่าอย่า
เขาบอกว่ามีแบบ หนุ่มภารตะอินเดียมาขอ
บอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมันจะหายไปอ
ไดเรกไดเบอร์ เอาเหรอี
กมันจะหายเราบอกว่าอย่าพึ่งกระโตกกระตากอะไรอย่างเงี้ยด้วยความกลัวเนาะเราอะอยากโฟกัสในการทำงานแต่น้องเราอะมันตื่นเต้นเราก็ไม่รู้ว่าด้วยไซส์นี้หุ่นหุ่นนี้อะมันจะเตะตาต้องใจเขาขนาดนั้นคือเขามองเห็นเราเขาก็แบบ
เออ
แล้วเขาก็
เออ
ก็เลยบอกย่าย่าผู้ชายมองฉันว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยยังไงวะเกิดอะไรขึ้นมาจนแบบว่าเราอะไปยุโรปโทรศัพท์เราอะมันจะสแกนได้เวลาเราจ่ายตังค์อยู่ที่สนามบินด้วยความเป็น
เออ
international E E N app อะมันสแกนผ่านได้แล้วมันจะหักเป็นเงินไทยเลยอะค่ะเราก็เห็นไงเราก็ทำตอนที่เราไปทัวร์ยุโรปแต่เนี้ยในฝั่งอินเดียทำไมมันไม่ได้เราก็ติ๊กติ๊กมันไม่ได้วะทำไงมองมองหน้ากันกับน้องแล้วพูดกลับมาเราไม่ต้องกินก็ได้เนาะพี่ล่าเราไปนอนไอไปรอที่ gate ก็เลยย่ามันต้องได้มันต้องได้ทันใดนั้นก็ปรากฏชายร่างงามขึ้นมา
เออ
โอ้ยเจ้าชายภารตะ
เขาก็สแกนจ่ายให้เลยเหรอ
เขา เขาก็เปย์
เขามาสแกนจ่ายให้โดยที่แบบ
เขาเปย์เลย
เขาเปย์เราก็แบบฮะคืออะไรไอเราก็ภาษาอังกฤษงูงูปลาปลา snake snake fish fish นะก็เลยว่า you take care you take care me ไรเราก็แบบอย่างงี้ นางก็บอกว่า no problem no problem เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว wait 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 again you pay เหรอ you pay เหรอเลยคะเย่แล้วนางก็พูดกับพนักงานแคชเชียร์ว่าแบบเหมือน take care เราแบบเธอเธอไปนั่งกับฉันได้นะก็เลยแบบย่าเราควรไปนั่งกับเขาหรือเราควรแยกนั่งวะก็เลยแบบไปนั่งคุยเพื่อที่จะแบบเออขอบคุณนะ thank you บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาก็แลกแลกกันแล้วแบบพี่ล่าพี่ล่าควรเปิดแอปไม่ก็เลยบอกไม่ไม่ย่าถ้าเขาต้องการเขาจะเขาจะค้นหาพี่เองฉันจะไม่วิ่งตามผู้ชาย
อืมก็คือคนเดียวที่เขาส่งสายตามาตอนแรกใช่ไหม
ใช่ใช่
เออใช่ไหม
ก็คือคนนั้นเลย
ใช่ค่ะก็เลยแบบ น้องก็เลยบังคับให้เราโหลดวอตเพราะอ่าทางนั้นเขาไม่เล่นแอปนอกจาก WhatsApp อะเราเราก็
อ่าวัดแอปวัดแอปเขาเรียกวัดแอปอ่า
scammer อะไรหรือเปล่าอะถ้าถ้าเป็น scammer จริงๆอย่างน้อยๆก็ เขาจ่ายตังค์ให้เราก็แค่ say thank you แล้วก็คิดตอนนั้นว่า ถ้ามึงจะดูดเงินในบัญชีไปคงไม่มีเงินให้ดูดหรอกมั้งนะตอนนั้น
ได้สานต่อไหมคะ
เออตอนนี้
เออ
ได้โหลด
สัมภาษณ์
ถามต่อไหม
WhatsApp ไหมคะจากวันนั้น
โหลดโหลดแต่เราอะพยายามโหลดแล้วทีนี้มันมันโหลดที่สนามบินไม่ได้พอกลับมาถึงบ้านเราก็ไม่รู้ว่าเราน่ะให้เบอร์เขาไปถูกในในใน WhatsApp
ในว่าได้หรือเปล่า
แต่เขาอะทักทักมาหาเราก่อน แต่ทีเนี้ยพอทัก
แล้วยังไง
สวยไงทีเนี้ยสวย
เอ
ลื่น
ไม่ตอบ
อ
ตัว
แล้วอยู่ดีๆกลับเล่นตัว
อ่า
เราโฟกัสกับการนี้
งานทำงานของเรา
ไม่ได้คุยต่อเหรอ
เออ เออไม่สานต่อหรือว่า
คุยต่อคุยคุยต่อค่ะ แต่มันมีความรู้สึกมันช้า ถ้าก่อนหน้าเนี้ย
อ่า
คือถ้าเราโฟกัสถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ <laughs> เราอะโฟกัสเราก็อยากให้มันเดินทางมาด้วยกัน ให้คุณค่ากับเรื่องความรักและและการงานไปด้วยกัน แล้วมันมีความรู้สึกว่ามันมันสั้นจังเลยความรักในในแต่ละครั้ง เราอยากมีความรักที่มันยาวๆ และที่มันใช่จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยททีเนี้ย ก็เลยแบบ มันช้าตรงที่แบบว่าเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ เราต้องก๊อปปี้คำไปแปล
ทรานสเลท
อีกทีนึง
ทานสเลด
แล้วเราก็ต้องต้องไลฟ์ต้องขายต้องต้องหลายอย่างกับชีวิตมันไม่มีเวลาโฟกัสเรื่องผู้ชายเลย
เออ
เออ
และเราก็เลยคิดในใจว่าเอาวะ ถ้าดวงมันจะใช่แล้วเธอถ้าถ้าเกิดว่าใช่แล้ว มันไปด้วยกันได้จริง
มันก็คงจะมา
ๆเขา เขาก็พยายามที่จะถามเราว่าเราทำงานอะไร เธอเป็น organizer เหรอเธอแบบแล้วเธอเราก็เลยว่าทำไมมันขยันถามจังเลยวะเราก็เลยแบบ เอาว่าลองใจดูแล้วก็เลยว่า เธอล่ะแล้วก็เลยถามเขาก่อนเขาก็เลยว่าเขาเป็นวิศวะไฟฟ้า
เอ๋
อยู่ที่อาบูดาบีอยู่ดูไบใช่ค่ะก็คุย
ย
แล้วเธอล่ะก็พยายามเธอน่ะสามารถ search นะลาเราก็พิมพ์ภาษาอังกฤษลาล่าโปงลางสะออน in Thailand
อ่า
เราก็ search คนนั้นมันขึ้นรูปเราขึ้น พอมันขึ้นเขาฮะ you celebrity และสุดท้ายปกติเขาจะทักทุกวันเราไม่ตอบก็ทักทุกวันทักทุกวัน
อ่าอ่าอ่า
และพอเรา grand opening แล้วเราก็บอกเธอรู้ไหมว่าเนี่ยเพื่อนฉันที่เธอเห็นวันนั้นน่ะเขาอะโพสต์รูปเราแล้วมันก็เป็นข่าวไปเยอะมาก แล้วก็ส่งให้เขาดูเขาก็ตกใจตั้งแต่วันนั้นที่ไปเขาก็หายไปจริงๆด้วย
หายไปเลย
หายไปเพราะเป็นข่าว
ไม่
เพราะเป็นข่าวอย่างนี้เหรอพี่ล่า
แล้วแล้วเราไปทักเขากลับแบบว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่ค่ะไม่
เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อย่างเงี้ย
เรามีความรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอะถ้ามันใช่ เราอยากให้ เหมือนเหมือนเหมือนตั้งใจใหม่ว่า ถ้าวันหนึ่งอะเราใช่สำหรับเขาเขาจะตามหาเราเอง
อืม
อืมมันมันเหนื่อยอะ
เพราะว่าเราเคยบอกเขาแล้วว่าไปหาใน Google เอาจะได้เจอเราง่าย
ใช่ เราใช่ เราก็เลยมีความรู้สึกความจริงมันอยู่ตรงนี้แล้วเราคือความจริง ถ้าเขารับกับความที่เขาจะต้องทิ้งความ private แล้วแบบ เพราะที่มันหายไปที่เราเคยคุยกับต่างชาติอะ
เออมันเป็น
เพราะใช่ค่ะ เราได้เหตุผลมาเพราะว่าเขาชอบความ private การที่มีเราอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นส่วนตัวเขาโดนมองด้วยคำถาม
เออ
เอ๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งที่จะต้องการที่จะมาดูแลเราอยู่กับเราเป็นเนื้อคู่เราเป็นคู่ครองเราอ่ะเขาจะต้องรับในความเป็นเราและเข้าใจเราให้ได้ แล้วก็ไม่ได้หายไปไหนก็เขาเรียกว่าอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเขาต้องการเราเขาก็ต้องมาหาเรา
ๆแล้วอย่างหน้าตาเขาสเปคเราไหมคะ
ใช่
คือรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ติดอย่างเดียวคือเขาไม่เออแต่ติดอย่างเดียวคือเขาไม่ขาวเราเป็นคนชอบความขาวแต่ด้วยหุ่นของเขาเสียโซะมาก
อ๋อ หน้าตาอะไรอย่างเงี้ย
ได้
คมเลยใช่ไหม
ที่จริงก็อยากจะโพสแหละกลัวคนไปตามหาอีกเออ
อ๋อเพราะเรามีรูปเขา
มีรูปเขาแล้วเราเห็น
ได้เซลฟี่กันไหมได้เซลฟี่กันไหม
คือแบบ ไม่ย่ามันแอบถ่ายไอ้เราก็คิดแบบว่ามันก็เจอกันครั้งเดียวคงไม่ได้เจอกันอีกหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาทักทุกวันจริงๆแต่
อ๋อ ถ้าวันหนึ่งเขามาไทยพร้อมที่จะไปเดทกับเขาไหม
ไปเด็กกับเขาไหม
แต่เราก็บอกเขาอยู่เราก็ต้องเลี้ยงขอบคุณเขาแต่ก็เป็นมื้อที่แบบว่าถูกๆแต่ก็แพง
ถ้าเขาทักกลับมา อ๋อ แปลว่ามือที่เขาจ่ายให้ค่อนข้างแพง
ก็น่าจะประมาณหกพันก็สองคนพี่น้องอ่ะน่าจะหกพันกว่าบาทนะคะก็
อ๋อ
ก็เบียร์เบียร์แก้วใหญ่อะ
เออเออเออ
<laughs> แล้วก็ข้าวด้วยแต่ก็ประมาณคนละสาม
อ๋อ
พันกว่าบาทอะใช่ค่ะ
โอเคไหม
โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณไปแล้วครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ฝาก ฝากอะไรบ้าง
พี่ลาล่าค่ะตรงกลางค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะหนึ่งสองสาม